ต่อกันที่ชุดสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้มีการจับกุมบลายเพชรพกาอายุ 29 ปีนะครับเธอเป็นพริตตี้สาวดาวเว็บพนันสายแว้นซึ่งมีคนติดตามกว่า 340,000 คนนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์แล้วก็ชักชวนคนให้เล่นเว็บพนันออนไลน์ครับ
ครับ
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้ชุดตรวจค้นนำโดยพันตำรวจตรีกฤตวัฒน์ขุนอินสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล 1นะครับพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการร่วมกับนักเรียนสืบสวนคดีอาญารุ่นที่ 110นะครับทำการจับกุมตัวคนนี้เลยนะครับก็คือนางสาวเพชรพกาสงวนนามสกุลหรือบลายนะครับอายุ 29 ปีในข้อหาผู้ใดจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะครับโดยจับกุมได้ที่บ้านพักหมู่ที่ 6 ตำบลนาโคกอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับนี่ก็เป็น Facebook ส่วนตัวของเธอนะครับแล้วก็โพสต์ภาพลักษณะก็ค่อนข้างวาบวิวนะครับก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นพริตตี้สาวดาวเว็บพนันสายแว้นนั่นเองครับ
อืม ครับ อืม
เนี่ยฮะรูปภาพที่ถูกโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
คือเมื่อกี้นี้เปิดเข้าไปใน Facebook ของเพชรผกานะฮะก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้โพสต์เรื่องของเว็บไซต์ตรงๆนะไม่ได้แปะลิงก์ด้วยคือในการเอาผิดเนี่ยของเพชรผกาเนี่ยเขามีวิธีการเหมือนกันนั่นก็คือใช้ในการโพสต์เป็น
ครับ
LINE แอดไปแทน
อ๋อ
แต่ว่าในแต่ละรูปที่เขาโพสต์เนี่ย LINE แอดจะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะมีแอดแบบ MPH 168 แอด Bifrost อะไรแบบนี้หรือแอดนะฮะ Paris 289พอมีคนลองแอดไปกลายเป็นถูกชักชวนเล่นพนันออนไลน์นั่นเองครับ
อ๋อหลักๆก็จะเป็นนะครับชื่อว่า
อืม
Paris 289 นี่นะครับคุณผู้ช่มนะครับทั้งนี้นะครับจากการชักชวนดังกล่าวเนี่ยนะครับหลังจากจับกุมตัวได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นพบโทรศัพท์นะครับเป็น
ใช
iPhone 11 Pro Max สีดำที่ใช้การกระทำความผิดแล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคาร Book Bank ซึ่งได้รับเงินค่าจ้างในส่วนของการโฆษณาชักชวนคนเล่นการพนันออนไลน์นั่นเองครับสืบเนื่องจากผู้ใช้
อืม
Facebook ที่ชื่อว่าเพชรพกาหรือบลายนะครับซึ่งมีคนติดตามมากกว่า 344,000 กว่าคน
ครับ
มีพฤติการประกาศโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะครับจากการสอบถามนางสาวเพชรพกาเนี่ยให้การบอกว่าช่วงเดือนกรกฎาคม 2565 ได้มีผู้ใช้ไลน์ที่มีชื่อว่า Big แล้วก็ GG นะครับ
อืม
ทักข้อความส่วนตัวมาหา พร้อมข้อเสนอบอกว่าถ้าโพสต์แปะลิงก์เว็บพนันออนไลน์ Paris 289 เดือนละ 30 รูปเนี่ยก็จะให้ค่าตอบแทนรวมจำนวนเงิน 30,000 บาทนะครับ
อ
เจ้าตัวก็เลยตอบตกลงโอเคทันที
ืม
แล้วก็ได้โพสต์โฆษณาเว็บการพนันนะครับ Paris 289 อย่างที่บอกมาโดยตลอด โดยจะโพสต์รูปภาพส่วนตัวผ่าน Facebook เดือนละ
ครับ
30 รูป ทุกรูปเนี่ยก็จะมีการโฆษณาเชิญชวนให้คนมาสมัครเล่นเว็บพนันดังกล่าว เมื่อโพสต์ครบตามจำนวนข้อเสนอนะครับ ผู้ใช้ไลน์ที่มีชื่อว่า Big GG นี่นะครับ ก็จะมีการโอนเงินให้ทุกๆเดือนอย่างที่บอกเดือนละ 30,000 30,000 แล้วก็มีผู้ติดตามนะครับให้ไปโปรโมทเว็บพนันออนไลน์จำนวนหลายครั้งนั่นเอง
อื ม ครับ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้มีการคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนนะครับของสภ.บางโทรัฐจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อที่จะดำเนินคดีหลังจากนี้ต่อไปครับ
คือจริงๆเนี่ยเอาจากผู้ติดตามเนี่ย340,000กว่าคนเนี่ยคุณผู้ชมครับแต่ละรูปเนี่ยเอาจริงยอด engagement บางรูปเนี่ยในการกดไลค์เนี่ยเกือบจะถึง 20,000 ไลค์เหมือนกันนะเอาจริงเยอะมากแล้วก็วิธีการในการโฆษณาชวนเชื่ออย่างการเล่นเว็บไซต์พนันออนไลน์เนี่ยแนบเนียนเหมือนกันนะถ้าไม่บอกไม่สังเกตเนี่ยคือไม่รู้เลยเพราะผมก็แอบงงว่าเอ๊ะเลื่อนไปในแบบโพสต์เก่าๆเนี่ยไม่เห็นจะมีโพสต์แบบว่าชักชวนการเล่นพนันออนไลน์เลยซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ย Facebook ของเพชรปกาเนี่ยยังไม่ได้ถูกลบไปนะยังคงมีอยู่ไป search หาก็ยังคงมีอยู่แต่พอไปสังเกตตามรูปจริงๆมันเป็นแบบว่าแอดปารีส289จริงๆหรือว่าเป็นแอดตามด้วยอื่นๆอีกเพียบเลยนะฮะซึ่งโอ้ก็แอบแปลกใจเหมือนกันว่ามันมีวิธีการชักชวนแบบใหม่แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
อาจจะไม่ได้ชักชวนแบบตรงๆตรงๆนี่นะครับคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าใช้วิธีการที่แยบยลมากยิ่งขึ้นในการที่จะโฆษณาเว็บพนันออนไลน์และผมเดาว่าคือมันอาจจะมีหลายบัญชีนะครับบัญชี Account ที่คุณฟารุกได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นอกเหนือจาก
อืม ครับ ใช่ อืม
Paris 289 อาจจะมี Account อื่นๆทีนี้อาจจะรับเงินหลายทางก็ได้
ครับ
Paris 289 อาจจะจ่าย 30,000 เจ้าอื่นๆอาจจะจ่ายอีก
อ่า อะไรประมาณนั้นซึ่งเว็บไซต์ก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับในลิงก์ ad เนี่ยก็จะไปติดต่อผ่านทางของ Line ID นั่นเองซึ่งโอ้มันก็แยบยลมากขึ้นเนาะคุณผู้ชมครับ
ครับ